เราก็มาสู่ขั้นตอนของการประกาศผลการเรียนกัน
หลังๆไม่ค่อยได้เยอะที่ ที่ได้มา B C บวก C บวก C B C เหรอ เหรอ รู้ได้ไง ได้ C เหรอ
ได้ค่ะเดี๋ยวต้องแต่ต้องท่องก่อนนะเดี๋ยวมันเฉลย
เดาเหรอ
โอเคขอบคุณ
โอ้โห
เอาละค่ะ การเรียนของเรามันก็ต้องมีเรื่องของการสอบนะคะการสอบผลการเรียน ในครูขอประกาศเฉพาะเทอมนี้ก่อนนะคะเราจะมีการรวมทั้ง3เทอม นะคะในเทอมสุดท้ายเทอมที่3นี้ เรามีแค่ที่1กับที่2นะคะ คนที่ได้ที่1ของเทอม3นี้ ได้แก่ มาริว B7 ค่ะ ด้วยเกรด B บวกนะคะในขณะที่เบนซ์โบและพี่แม็กได้เท่ากันคือ B นะคะยินดีด้วย แต่ทั้งหมดทั้งมวลค่ะเด็กคะ
จะรอดเอง
ใน3เทอมของเรานะคะก็จะมีการประมวลผลคะแนนเต็มของเราคือ120คะแนน นะคะเพราะว่าแต่ละอาทิตย์12อาทิตย์อาทิตย์ละ10คะแนน A ก็คือ10นะคะ เราก็มีการรวบรวมคะแนนทั้งหมด คนที่จะได้ที่1นะคะ จะได้รับ
ผมฟังดี
สิ่งนี้นะคะเป็นประกาศเกียรติคุณและมีโอกาสได้เลือกกรอบรูปก่อนคนแรกนะคะว่าคุณจะได้เลือกของใคร กลับบ้านไป ที่2ก็ได้เลือกเป็นคนที่2ที่3เลือกคนที่3ที่4ได้เลือกคนที่4นะคะ
ตาย ได้อันนู้นได้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ครูขอประกาศผลการเรียนนะคะ อันดับที่4คะแนนรวม3เทอม คะแนนอยู่ที่89คะแนน ใน89คะแนนนั้นคะแนนไปอยู่ที่ V 9ค่ะ เบนนะคะ
เก้าอี้นวดไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือผลสอบค่ะไม่ใช่ผลของรางวัลพรุ่งนี้ นี่คือแค่ผลสอบนะคะวัดตัดสินจากวันพฤหัสเท่านั้นไม่ได้นับวันเสาร์หรืออะไรเลยนับเฉพาะถึงวันพฤหัสเท่านั้นนะคะ และผลการเรียนลำดับ3คะแนนรวม ชนะ อันดับ4ไป1คะแนนนะคะ คะแนน90คะแนนได้แก่ V 12ค่ะพี่แม็กค่ะ เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาละ
ผู้ที่ ได้รางวัลที่หนึ่งนั้นนะคะบอกก่อนนะคะ รางวัลที่หนึ่ง ได้คะแนนนะคะ93ในขณะที่ที่สอง ได้92รถต้นคอรถต้นคอทุกคนเนี่ยเรียกว่ารถต้นคอกันมาเลยนะคะ และผู้ที่ได้คะแนนรวมจากครูทั้ง3คลาสรวมคลาสของครูเป็น4นะคะมากที่สุด ได้แก่ V V10 ค่ะยินดีด้วย โชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยไปติดฝาบ้าน มาริวได้ที่ 2นะลูก
เก้าอี้นวดก็ได้
อ่ะแล้วเดี๋ยวโบ๊ทนะคะก็จะได้ไปเลือกก่อนคนแรกนะคะ
ผมเลือกไว้แล้วครับ
เลือกไปแล้วนะคะไปหยิบเลยค่ะ
ครับ
เบอร์2ไปเลือกต่อค่ะเบอร์4นั่งก่อนเลยค่ะ
นั่งก่อนครับนั่งก่อนครับ
ไหนสล็อตวะไม่เห็นสล็อตเลย
พูดด้วย
อ๋อโบ๊ทเขาชอบซี
ผมเรียนไม่ชอบนี้
นี่ไงพี่โบ๊ทเอาไปวางที่เก้าอี้นวดดิ
อุ้ย
เนี่ยภูมิใจกว่าเก้าอี้นวดอีกนะ
เอานี่ดีกว่า
เออนั่นแหละเยอะดี
เอ๊ไปค่ะ เบอร์3ไปค่ะ
เอาอะไร
มันไม่มีอันนี้
ตอนสวยที่สวย
ไม่ใช่ไม่สวย
ระวังหล่น พี่แม็กต้องนี้ดิ พี่แม็กสักทูดิไม่เอานี่เหรอ
เออ
ทูดิพี่
เออ
นี่เป็นมาจากแขกรับเชิญทั้งหลายนะคะ
มีกระซิบมีกระซิบ ไม่ได้จะไปกระซิบก็อีก
อันนี้ดีกว่าเอ๊ะเอานี้ดีกว่า นี่แหละ
เอาเขาไปเอาแชมป์นะเอาแชมป์เขาไปเอาแชมป์
เอาแชมป์เว้ย เอาแชมป์เว้ย
พี่เอาอันนี้ของพี่
เอาเลิกเอาชัยเว้ย
คอนโด
อ่ะพี่เบนซ์
อันนั้นเขาเอาหมดแล้ว เดิน
ไม่เนาะ
ปลาทูแน่นอน
ที่เหลือ2อันนะคะครูก็จะเป็นน้องๆที่ได้อันดับ5นะคะ6ตามลำดับได้กลับไปนะคะ อันดับ5ของเราก็คือแพรวนะคะ6ของเราก็คือเบนซ์หญิงค่ะ
โอ้ย ยากมาก
เบนเร็วจะได้นอน
เบนซ์หมด อยากได้
โอเค
อยากได้ของพี่เต๋าว่า
เตาอะไร
เต๋า
โอเคนะคะ
แต่ว่า มัน
ฉะนั้น
เตาข้าชา
ตอนนี้
เราน่าจะมีโอกาสได้
เวลาเราล่วงเลยมาแล้วเรายังไม่ได้จะจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอเชิญทุกคนไปชม VTR นะคะสุดท้ายด้วยกันที่ตรงทีวีด้วยกันค่ะเชิญค่ะ มาเรามี VTR Surprise
ไม่ต้องนอน ไม่นอนแล้วคืนนี้
อะไร
ไม่นอน ของใครของอันของ